ผมมาของมาแจก อยู่บ้านไหม
นี่แกไปทำงานนะจ๊ะ
เหรอ
จ้ะ
อ๋อเขาจะไม่มาเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้แล้วทำอะไรคะ
หนูล่ะคะหนูทำงานปั๊มจ้ะเพิ่งเลิกงาน
อ๋อเหรอบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ข้างในจ้ะ
เหรอ
ข้างในสุด
เหรอหลังนู้นเปล่า
ข้างในนั่นจ้ะ
เหรอผมผมไม่เห็นบ้าน
ฝากหนูไว้ก็ได้จ้ะเดี๋ยวแกก็มาแกเลิกหกโมงจ้ะ
ฮะ เหรออ๋อเลิกหกโมงเหรอ
อ๋ออยู่ข้างในนะ
ข้างในบ้านคนจนเหรอ
จ๋า
ข้างข้างในมีมีมีคนบ้านจนไหม
มีมีแค่ไม่กี่ละไม่มีคนอยู่จ้ะเขาไปทำงานกันหมด
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อนี่นี่ก็ไม่มีคนอยู่เหรอ
จ้ะ
โอ้
อ๋อลุงก็อยู่หลังนี้
เขาไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เออ ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่
เขาไปทำงานจ้ะ
เออ ไม่มีใครอยู่ เขาเลิกหกโมง
อันนี้ลูกจ้ะลูก
เออเขาเขาเขาเลิกหกโมง เขาเขา
ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
หนูอยู่ข้างในนั่นจ้ะบ้าน
เอออันนี้ให้ให้ให้เขาไปเลยโยมโยมน้ำให้ให้ให้เขาไปเลย เออเออให้ให้เขาไปเลย
อ๋ออยู่กันสี่คนจ้ะ
อ๋อนี่ก็อยู่กับลุงใช่ไหมคะ
ฮะ
จ้ะ
อ๋ออยู่ด้านเหมือนกัน
ไหน
เนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกัน
เหรอ เอออยู่กันเอามาเลยงั้นเอามาเลย
วางตรงนี้เลยเนาะ
เออเอามาเลยครับ เออถ้า ถ้าเขาอยู่ด้วยกัน
วางข้างบนนี้เลยนะจ๊ะ
จ้ะ
เอออยู่กันให้เลยให้ไปเลย ให้ไปเลย มาม่าข้าวเออ
มัน มัน มันท้องมันอ้วนจ้ะอ้วนจ้ะ
อืม ฟักแล้วหมดยังพวกอะไรนั่นอะไรมั้ง
เรียบร้อยค่ะ
อะไรพวก ขนมไงโยม ขนมมีเมื่อเมื่อกี้เห็นเด็กนี่ไงขนมเอามาสองสามถุงเลยโยมขนมไอ้นั่นน่ะไอ เออขนมไอ้นั่นน่ะ ขนมเด็กอ่ะ ขนม เออ
อันนี้เป็นบ้านของเขาเอง แต่บ้านเขาเอง
อืม ผ่านพอดีเลยเห็นพอดีเลย
แวะแจกมาเรื่อยค่ะผ่านก็แวะค่ะ
มานี่มา
มากันสองคนจ้ะ
ไปแจกตรงจังหวัดกาญค่ะพระอาจารย์อยู่วัดของจังหวัดกาญ
อืม
เอาเอาเอา
พอดีเห็นพอดี อันนี้อันนี้มันมีเครื่องครัวด้วยนะโยมนะมันจะมีพวกกันน้ำมันพืชน้ำปลาปลากระป๋องสิบกระป๋องนะครับหนึ่งแพ็คเลยแล้วก็มากล่องหนึ่งก็สามสิบถุงเนาะ อ่าสามสิบอ๋อแล้วก็มีพวกมันพวกผลไม้นะครับอ่าแล้วก็ฟักนะครับ <coughs> เนี่ยก็มีไข่นะครับอ่ามีไข่ ขนม
ฝนจะตก
อ่าแล้วก็ข้าวเนาะ โอเคนะครับ โอเคครับ ครับผมครับผมครับผมไปแล้วครับโยมเดี๋ยวฝนจะตก
จ้าเดี๋ยวฝนตกจ้ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วครับครับผม อ่าพอดี <coughs> แวะผ่านเห็นพอดีเลยนะครับ เราก็ได้เอาของมาแจกญาติโยม ครับเราได้ของมาแจกแล้วนะครับ พอดีเราเห็นพอดีเราก็เลยแจกของซะเลยนะครับน่าจะบุญตรงกันผมมาจากเมืองกาญผมมาแจกของ
แจกให้ค่ะ
เอาของมาแจกเห็นเขาส่งมาแจก ผมรับแจกคนยากจนเลยนะโยมครับผม ครับตอนนี้เราก็ไปกันต่อไปกันต่อ
วันการกลายเป็นน้ำ
ครับเราไปแจกเราเจอแล้วก็ให้เลยครับ
ที่นู้นมาแล้วก็แวะจะกลับอะค่ะ
อ่า ครับผม ไปครับ